สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับ มาพบปะกับพี่จ่าปทุมราชครับกับยายจอยครับ ตอนนี้พี่จ่าอยู่ข้างทางครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ มีงัวม่านแปดเดือนมาตัวนึงพี่น้องครับ โอ้ยครับนั่นนาครับใหญ่ๆนั่นนาครับ เบิ้งน้ำกันครับพี่น้องครับ ใหญ่ๆนั่นนาครับท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกครับ หนาแห้งงอตัวนี้ครับ ท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกครับ ตอนนี้เพิ่นท้องได้แปดเดือนครับตรวจท้องเรียบร้อยประกันท้องครับ อาจจะมีเสียงรถหลายเด้อพี่น้องครับต้องขออภัยครับ ช่วงค่ำๆแรงๆครับรถหลายครับ เคยมีลูกละสองโตครับตัวที่สามในท้องครับ เพิ่นผสมหลอดมากครับผสม เค เอฟ หกแปด มากครับพี่น้องครับ อ่าเปิดได้ราคางวดตัวนี้ครับเปิดได้ราคาห้าหมื่นเก้าพันครับงวดตัวนี้ครับ ห้าหมื่นเก้าพันต่อรองไหนครับ งวดตัวนี้ปุ้ยหนาแห้งพี่น้องหนาหนาครับ ใหญ่ๆหนาหนาเลยครับงวดตัวนี้ครับท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกครับ เพิ่นเคยเป็น lumpy skin นะครับแต่ว่าเพิ่นเศร้าแล้วครับมีร่องรอยเนาะ จังหน่อยขนกับปง เนี่ยก็แนวบ่เห็นครับ เบิ่งถ่ายครับหนาๆพี่น้องเขาอ้วนตับเลยครับ มันเปิดไปหาหมื่นเก้าพันครับ สำหรับงัวม่านแก่ๆนี่ครับ อ่ะต่อไปรายละเอียดของงัวครับ งัวตัวนี้ครับเคยมีลูกละสองตัวครับ เคยมีลูกละสองตัวครับตัวที่สามในท้องครับ เพิ่นผสมหลอดมาเลยครับพี่น้องครับผสมหลอดอ่าเจ้ากาเลตครับ เค เอฟ หกแปด พี่น้องครับแต่ว่านะผู้เฒ่า เพิ่นหาใบสมบ่เจอครับ หาใบสมบ่เจอนะครับ แต่ว่าเพิ่นยังจำได้หกแปดหกแปดนะครับเพิ่นจำได้ครับ เค เอฟ หกแปด นะครับ ท้องแปดเดือนครับประกันท้องครับตรวจท้องเรียบร้อยนะครับคลิปตรวจท้องผมจะใส่ไปท้ายคลิปด้วยพี่น้องครับ งัวตัวนี้ครับใหญ่จอยมากหลายแบบนึงครับคันบ่ได้ซื้อกะ เพิ่นกินข้าวบ่ลงครับกินข้าวเที่ยงบ่ลงนะครับ เพิ่นมักหลายมันมันมันอ้วนมันหนามันพุ่มมันใหญ่นะครับ เพิ่นว่าถ้าเกิดขายบ่ได้มันก็สิเลี้ยงเองครับงัวนี่เพิ่นมักหลายนะครับ มันเคยเป็น lumpy skin นะครับมีตุ่มตามสิภาพเนาะนะครับ กินหญ้าเก่งเก่งพี่น้องครับ ขาถกขาถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีเด้อครับ เบิ่งรายละเอียดกันได้หลายครับเพิ่นอาจจะตื่นพี่จ่าในเด้อครับ งัวนี่ปุ้ยใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ยมันสร้างอ้วนไหล อ้วนหนาครับทางท้องใหญ่ๆครับตาหลังนี่ปุ้ย กว้างวันแผ่นแป้นนะ <laughs> นะครับงัวครับบู๊ยครับนะเขา เขาเพิ่นครับสีดำพี่น้องครับ เขาขนาดขามันสีดำครับ เบิ่งหน้าตาครับงัวเคยไปดูกับสองตัวครับเปิดห้าหมื่นเก้าพันครับ ใหญ่ๆหนาๆสิครับกินหญ้าเก่งๆครับ ตาดหลังนี่บ่ต้องว่าแล้วกว้างแห้งครับนมสีเต่าครับ อ่านมสีเต่าเด้อครับบ่มีติ่งเด้อ เพศเพิ่นกับเพศอ่าแดงดำครับ เพศเพิ่นเพศแดงดำดำแดงนะครับ ดำก็สีร้ายก็แดงพี่น้องครับ เพิ่นตื่นกองผีจ้านะครับพวงหางสีดำครับ เบิ่งรายละเอียดกันได้หลายพี่น้องครับอ่าเบิ่งเพศมันครับ เพศดำครับเพศดำแดงครับดำร้ายก็แดงเด้อพี่น้องครับ เบิ่งตาดหลังครับ พี่จ้ายกให้เบิ่งครับอุ้ยครับหน้าหนาครับ ท้องครับ เตรียมสีกินน่องพี่น้องครับท้องแปดเดือนครับ อีกเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆครับไปลุ่นนี้เลยครับ ไปลุ่นนี้เลยนะครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังงอดีครับใหญ่ ใหญ่ๆหนาๆครับไปรุ่นลูกครับงอใหญ่ๆสิครับ ผู้เฒ่าว่าผสมอ่า อ่า เค เอฟ หกแปดมาเพิ่นว่าครับผสมหลอดมาครับ แต่ว่าใบปัญหาบ่เห็นนะพี่น้องครับเพราะว่ามันดนแล้วเนาะเพิ่นก็ว่านะ ดนแล้วหาบ่เห็นเพิ่นเพิ่นก็บ่อยากขายดอกนะ แต่ว่าก็มีความจำเป็นนะครับ งัวตัวนี้ลำโตมันงามงามพี่น้องครับตั้งตั้งลึกบือลึกครับ หนอกกับงามหนอกใหญ่ๆเลยครับ เนี่ยจอยนี่บ่ได้ซื้อกินข้าวบ่บ่ลงพี่น้องครับมากหลายว่าซั่นใหญ่หลาย มันหนางัวนี่หนาใหญ่ครับว่าเป็นสร้าง กินหญ้านี่เก่งเก่งพี่น้องครับมึงถ่ายดินะ อุ้ยครับงัวทองแปดเดือนครับพี่น้องครับประกันท้องครับประกันตำหนิครับ ขาถกขาถอนสวงสุดบ่มีครับ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบบวกพี่น้องครับ ประมาณร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองนี่นะครับประมาณนี้นะครับร้อยสี่สิบบวกครับ เคยเป็น lumpy skin นะครับตามภาพเนาะมีตุ่มครับ อีกบ่กี่เดือนเนี้ยก็หายครับร่องรอยหายเพราะว่านะครับขนมันจะปงทับแผล ที่มันมีตุ่มนะครับมันจะหายไปหมดเลยนะครับ มันก็ค่อยจางออกไปพี่น้องครับบ่มีปัญหาบ่มีปัญหาครับ เอาไปรุ่นลูกครับ หัวใหญ่ๆสีหนาๆสิครับ มันเปิดได้ค่าห้าหมื่นเก้าพันต่อรองได้เด้อพี่น้องครับ พิกัดก็คือบ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่ครับอยู่หน้า หน้าตลาดงัวนะครับนี่ครับเป็นป้ายครับ ป้ายนะครับ หน้าตลาดงัวโคกระบือปทุมราชครับ ตอนนี้ก็ยังบ่มีกำหนดเปิดเด้อพี่น้องครับ ผู้ใดสิมาเบิ่งก็เบิ่งได้ครับยังกลางคืนกะ ก็อยู่เฮียนในจอยครับงัวนี่ครับมาเบิ่งได้เลยครับตอนกลางคืนครับ จะถ่ายวิดีโอแล้วจังหน่อยก็ไปตัดต่อครับจะสิลงจังหน่อยครับ ห้าหมื่นเก้าพันครับ ใครสนใจก็โทรมาหายายจอยครับ หนาเนาะยายจอยเนาะ งัวนี่ได้หนาได้ใหญ่ ใหญ่ครับ แต่พี่จ่าถ่ายวิดีโอมาผมว่าตัวนี้แหละอ้วนตับเลยอ้วนกว่าหมูเลยนะครับ แผ่นหลังบุ้ยอ้วนแห้งงอตัวนี้นะครับ ใหญ่ๆหนาๆครับให้ลูกจังสิลูกบ่จอยนะครับออกลูกมากกับบ่จอยครับ ลูกมาออกพุ่มๆใหญ่ๆลูกมันโค้งสร้างใหญ่ครับว่าสิเลี้ยงง่าย ในเบื้องท้ายครับ เบิ่งรายละเอียดป้นไปป้นมาพี่น้องครับเบิ่งครับ เบิ่งแผ่นหลังคือกว้างอะไรเนี่ยจอยฮะ โอ้ยหนาแห้งว่าเนี่ยครับเพจมัน หนาตึบเลยนะครับ ท้องครับเบิ่งครับท้องครับบุ้ย ลูกดิ้นนะเด้อพี่น้องครับแปดเดือนครับประกันท้องครับ คลิปตรวจท้องผมใส่ไปท้ายคลิปเด้อพี่น้องครับ กินหญ้าเก่งครับงัวปากใหญ่นะครับ กินหญ้าเก่งครับ เคยเป็น lumpy skin แต่ว่าก็นี่ครับเศร้าแล้วนะครับแผลมันแห้งเบิดแล้วครับ เป็นหลายเดือนแล้วนะครับที่ผ่านมาแล้วมันก็เริ่ม ขนมันสิปงทับเด้อพี่น้องแผลบ่ต้องเป็นห่วงครับมันสิจางไปเรื่อยครับ ใส่เวลาบ่กี่เดือนครับ งัวกินหญ้าเก่งๆเบิ่งหน้าตาครับบ่มีแต้มบ่มีหยังนะพี่น้องครับ บ่มีตำหนินะครับมีแต่นะครับที่ว่านั่นล่ะเป็นร่องรอยการเป็น lumpy skin ครับ อุ้ยงัวสิครับ เอาไปรุ่นลูกพี่น้องครับ ผสม เค เอฟ หกแปด มาครับ แต่ว่าใบมันหายเด้อแต่ว่าเฮาก็เชื่อถือได้เพราะผู้เฒ่าเนาะยายจอยเนาะ เฮาก็ต้องเบิ่งครับเบิ่งนำ ผู้เฒ่าเขาบ่โกหกอยู่แล้วนะครับเขาก็บ่อยากขายนะครับเขาบอกความจริงเนาะ พี่จ่ากับเบิ่งกันนะคนตัวบ่ตัวมันเบิ่งออกพี่น้องครับ อู้กินหญ้าพี่น้องครับ เดี๋ยวก็สิปลูกไว้นี่ครับหน้าบ้านนี่เด้อพี่น้องครับ ยามมื้อคืนยามยามมื้อแลงเห็นคลิปพี่จ่าอยากมาเบิ่งตัวจริงมาได้ครับนะเฮียนยายจอยครับ กินหญ้าเก่งๆสิครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหายายจอยครับ หรือมาเบิ่งด้วยตนเองก็ได้ครับบ่ผิดหวังงัวทองนี่ครับ อีกเดือนหนึงไปรุ่นลูกครับผมว่าอุ้ย งัวจังสิอ่างทองใหญ่ๆสิ มันอ้วนไหมครับอ้วนแห้งงัวนี่ใหญ่ครับหนา บรรยากาศสดๆตอนแรงๆพี่น้องครับ เบิ่งทายางครับขาทกขาถอนบ่มีครับ ก็ขอส่งไกลๆเนาะยายจอยเนาะ
เราต้องไกลๆมันมันใหญ่แล้ว
ไกลๆครับมันม่านมันมันใหญ่แหละครับพี่น้องครับ มันไปยากแล้วครับยางจะบ่ได้แล้วครับ
นางที่จะแล้ว
มันม่านม่านม่านใหญ่แล้วครับ มันยางอุยอายแล้วครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหายายจอยด้วยครับเด้อมาต่อรองราคาครับ หรือมาเบิ่งด้วยตนเองก็ได้ครับบ่ผิดหวังพี่น้องครับงัวตัวนี้ครับ มันใหญ่มันหนาครับครับ โอ้ย เบิ่งข้างหลังครับเบิ่งถ่ายพี่น้อง เบิ่งความหนาครับ อ้วนตับเลยพี่น้องครับ กินหญ้าเก่งๆทีครับ มือนี้ยังกินหญ้าบ่เต็มที่เด้อครับเดี๋ยวพี่จ่ากะสิให้เป็นแทะเล่มอยู่อยู่เฮียนครับอยู่เฮียนทางหน้าบ้านพี่ ยายจอยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่ามีงัวม่านแก่ๆมาฝากพี่น้องตัวนึงครับตัวนี้ครับ มันเปิดไปห้าหมื่นเก้าพันครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหายายจอยเด้อครับเด้อ ยายจอยว่าขายบ่ได้กะสิเอาไว้เลี้ยงมันนะนะพอดีสิเกี่ยวไก่เกี่ยวเขาแล้ว <laughs> เพิ่นมักหลายครับนี่ครับ สำหรับคลิปนี้พี่จ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อสวัสดีครับ
นี่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพ่อครับ
ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับท้องแปดเดือนครับ ผสม เค เอฟ หกแปด มาครับ